สวัสดีค่ะ จิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 18 เดือน 11 นะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily เหมือนเดิม กรอบราคาด้านบนของ Daily วันนี้เซ็ตตัวที่ 1877.12 นะคะ แต่ด้านล่างยังไม่เซ็ตตัวเนาะ แต่ว่า resistance นี้นะครับ ก่อนหน้านี้มันผ่านขึ้นมา มันจะ turn มาเป็น support อัตโนมัตินะที่ 1833.83 นะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองของ Daily ถ้าจะให้สังเกตว่าอาจจะเป็นกรอบล่างหรือเปล่าก็น่าจะเป็นบริเวณนี้นะคะ มาดูแรงซื้อแรงขาย เทรนเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะคะ วันนี้แรงซื้อยังมีเยอะกว่าแรงขาย แล้วก็กำลังค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียวนะคะ แล้วก็แรงขายนั้นไม่มีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ดูเหมือนกับว่ายังมีเยอะอยู่ แต่ว่าถ้าใน time frame ย่อยมันตกเนี่ย มันก็พร้อมจะ drop อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเริ่มเซตตัว resistance เนี้ยเป็นแนวแข็งแรงแล้วนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เริ่มเป็นแท่งสีแดงก็มีลุ้นว่าใน time frame ย่อยอะราคาอาจจะอยากสร้าง balance ฝั่งขาลงก่อนหรือเปล่า อะไรทำนองนี้ให้เช็คก่อน ออกมาดูที่ 4 ชั่วโมง ที่ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ กรอบ 4 ชั่วโมงเซตตัวใหม่ด้านบนอยู่ที่ 1870.85 นะคะ เมื่อวานก็ค่อยๆเลื้อยขึ้นมาด้านบนเนาะ แล้วก็กรอบข้างล่างนะคะ อยู่ที่ 1849.42 นะคะ กรอบนี้ก็กว้างอยู่ประมาณ 2,000 กว่าจุดนะคะ ก็สัญญาณกดดันก็มาแล้ว หมายความว่าถ้าแรงขายมันขอโทษ ถ้าแรงซื้อมันตกนะคะ มันมีโอกาสที่จะวิ่งอยู่ในกรอบของ 4 ชั่วโมงนั่นเอง ก็มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบ 1849.42 ได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้คือมุมมองของ 4 ชั่วโมง แต่ณปัจจุบันเองของเขาอ่ะ เขาเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้ว แต่เขาก็ค่อนข้าง over นะคะ แรงซื้อปัจจุบันยังมีค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แรงขายยังไม่มี เพราะฉะนั้นตามดูจบแท่งนี้แท่งถัดไป แรงซื้อตกหรือเปล่า ถ้าแรงซื้อตกมีโอกาสที่จะกดราคาลงมาก่อนได้นะคะ แต่ว่าระยะมันไปได้ถึงไหนเดี๋ยวมาเช็คทีละเลเวลของ support กันในถ้าในเคสนั้นเกิดขึ้นโอเค TH1 ตอนนี้นะคะ ติดอยู่ในกรอบนี้วิ่งขึ้นลงขึ้นลงอยู่เหมือน sideway กรอบกว้างรออยู่นั่นเองนะคะ Resistance ด้านบนอยู่ที่ 1869.65 นะคะ Support อยู่ที่ 1862.49 เนาะ ตอนนี้ก็ถูกบีบอยู่ในกรอบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับพยายามจะกดลงใต้รั้วอยู่ แต่สัญญาณขู่ก็มาเหมือนกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีลุ้นที่แท่งถัดไปนี่แหละถ้าในกรณีที่ราคาหลุด 1862 นะคะ เลเวลถัดมาของ support อยู่บริเวณนี้นะ โอ้ยพี่แฟร์จะเห่าอะไรนักหนา เลเวลถัดมานะคะ ในกรณีที่ราคามาหลุด 1862 นะคะมาที่ 1856.35 นะ แล้วก็กรอบล่างนะคะของ 4 ชั่วโมงอยู่ที่ 1849 ถ้าวันนี้แรงขายฟื้นบ้างนะคะ หลุดกรอบ 4 ชั่วโมงไปไหนต่อได้นะคะ ไปเช็คระยะสวิงข้างล่างเขาดีกว่า ถัดมานะคะเป็น support บริเวณนี้นะคะ แถว 1842 แล้วก็สุดระยะสวิงที่ 1830.89 แต่กรณีว่ามันจะไปถึงข้างล่างสุดได้หรือเปล่านั้นให้เช็คทีละกรอบนะ โดยเฉพาะกรอบนี้หลุดหรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มีลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยจะกดลงใต้รั้วสำเร็จหรือเปล่า เพราะว่าบางทีอาจจะอยากลงมาเด้งเชือกเฉยๆ แล้วก็ขึ้นใหม่ในตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นั่นเองเอามาดู 30 30 ตอนนี้ก็เริ่มกดราคาลงมาใต้รั้วนะ เพราะฉะนั้นก็มีลุ้นว่าจะเป็นเหมือนในมุมมอง H1 ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไอ้ตัวสัญญาณ balance ฝั่งข้างล่างของเขาอะเขาลงมาแล้วก็เป็นสีเหลือง เขาขึ้นไปแล้วเขาเป็นสีเหลือง เพราะฉะนั้นรอบนี้ถ้าโดนกดลงใต้รั้วหรือว่าหลุด support 1862 อีกรอบหนึ่งเนี่ย เขามีโอกาสที่จะลงไปสร้าง balance ฝั่งขาลงนะครับ หมายความว่ามีโอกาสที่จะลงต่ำกว่า 1849 นั่นเองนะคะ โอเค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ 4 ชั่วโมงเป็นคน confirm ว่าเขาจะไปทางไหนได้ประมาณนี้ อย่างที่บอกว่าถ้ามันไม่หลุด support เมื่อกี้ล่ะ หมายความว่าลงไปเด้งเชือกบริเวณนี้แถว 1857 อะไรประมาณนั้น แล้วไม่หลุดนะคะ หรือว่าลงมา test ถึงกรอบข้างล่างแล้วไม่หลุดนะคะ ก็ support ที่มันเลยมามันจะ turn เป็น resistance แรกนะจ๊ะทุกคน 1862 ถัดมาก็เป็นกรอบด้านบนของ 4 ชั่วโมงที่ 1870.85 แล้วก็กรอบด้านบนของ Daily ที่ 1877 นะคะ ไปดูสุดระยะสวิงด้านบนหน่อย วันนี้ไกลไหม ขึ้นเยอะๆแล้วก็ยังจะขึ้นอยู่ โอเค สุดระยะสวิงด้านบนนะคะ อยู่ที่ 1886.85 นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีโอกาสที่ราคาจะลงมาล่างสร้าง balance ฝั่งขาลงอยู่นะ ใน time frame ย่อยอย่าง M30 อยู่นะ แต่ว่าให้เขาดูก่อนว่าเขาจะหลุด support นี้หรือไม่นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ข่าวช่วงเย็นก็ระวังนะคะ unemployment claim นะคะ ช่วงตลาดนิวยอร์กสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย